Transfer pricing เป็นราคานะคะ หรือว่ามูลค่าของธุรกรรมที่กระทำหรือว่าเกิดขึ้นระหว่างบริษัทที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ ซึ่งราคาตรงนี้ค่ะ เนื่องจากมันเกิดขึ้นกับบริษัทที่มีความสัมพันธ์กัน มันจึงถูกควบคุมได้ง่ายนะคะ การที่มันถูกควบคุมได้ง่าย เขาก็สามารถที่จะเซตราคาให้มันสูงหรือต่ำยังไงก็ได้ จึงมี international guideline ออกมานะคะ เพื่อสร้างกรอบให้ผู้ประกอบกิจการเนี่ยต้องทำการเซตราคานะคะของธุรกรรมที่เกิดขึ้นภายในให้เป็นไปตามกลไกราคาตลาดค่ะ ถ้าตาม Action สิบสาม เลยจะมีทั้งหมด สาม documentation ด้วยกันค่ะ อันแรกเลยก็คือตัว Master File อันที่สองคือ Local File ค่ะ อันที่สามก็คือตัว ซี บี ซี อาร์ หรือว่า Country by Country Reporting ค่ะ ในส่วนของประเทศไทยจะต้องทำฟอร์มเพิ่มอีกหนึ่งฟอร์ม ก็คือตัว Disclosure Form ค่ะ ถ้าในส่วนของ Disclosure Form นะคะ บริษัทที่มีรายได้ตั้งแต่ สองร้อย ล้านบาทขึ้นไปจะต้องจัดทำแล้วก็นำส่งกับทางกรมสรรพากรค่ะ หลังจากที่กรมสรรพากรได้ตรวจสอบตัว Disclosure Form แล้ว ถ้ามีข้อสงสัยเขาก็จะมีการส่งหนังสือแจ้งความไปให้ทางบริษัทนำส่ง supporting document นะคะ นั่นก็คือตัว local file แล้วก็ master file ค่ะ ในส่วนของ ซี บี ซี อาร์ นะคะ ก็จะมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นั่นก็หมายถึงว่ากลุ่มบริษัทนะคะ ที่มีรายได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือว่าในกฎหมายของไทยนะคะ ก็จะเป็น สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ถ้าเข้าเกณฑ์ก็จะต้องทำการนำส่งตัว ซี บี ซี อาร์ ให้กับทางกรมสรรพากรค่ะ ในการจัดทำ documentation นะคะ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะคะ ทางบริษัทก็จะต้องรับภาระเรื่องของ penalty นะคะ จะมี maximum อยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ แต่ว่านอกจากการเสีย penalty ตรงนี้แล้วเนี่ย ทางกรมสรรพากรเขามีอำนาจที่จะเข้ามาปรับปรุงรายการของทางบริษัทได้นะคะ อย่างเช่น ปรับปรุงรายได้ของทางบริษัทนะคะ ให้เพิ่มขึ้น แล้วส่วนที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ค่ะ บริษัทจะต้องรับภาระในการเสียภาษีจากส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมาด้วย นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดก็คือในส่วนของธุรกรรม ธุรกรรมไม่จำเป็นจะต้องเป็นกับบริษัทไทย แล้วก็บริษัทในเครือที่อยู่ต่างประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นบริษัทที่อยู่ในไทยด้วยกัน เป็นบริษัทในเครือในไทยด้วยกัน ที่เขามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีมากกว่าอีกบริษัทหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัว บี โอ ไอ เป็นต้นนะคะ เมื่อได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วเนี่ย การที่เรามี transaction ระหว่างบริษัทกัน ก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงด้าน transfer pricing เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือมีข้อสอบถามเกี่ยวกับ transfer pricing หรือว่าภาษีนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกด subscribe like share นะคะ Channel Mazars in Thailand ด้วยนะคะ